โลเทส สวัสดีครับอยู่กับผม Phat พาไป สวัสดียามเช้าอะ 7:23 น.กับวันที่ 15 เมษายน 2568 นะเช้านี้ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตัวอำเภอนาป่าเฮ้ยตัวตำบลนาป่าฮะ เดี๋ยวเช้านี้จะพาไปอัปเดตนะสถานการณ์ ภายในนิคมอมตะนครชลบุรีว่ามีอะไรบ้างนะวันนี้มีอะไรให้ชมบ้างเนี่ย บรรยากาศ ช่วงเช้าๆนะ 7:23 น.เช้านี้อุณหภูมิอยู่ที่ 27 องศา สบายๆนะเช้านี้ วันนี้มา 2 มุมมองกล้องนะ Insta X4 แล้วก็ GoPro โอ้โหเงียบกริบเลยอะ แต่ละคนก็น่าจะยังไม่กลับนะวันนี้วันที่ 15 เอง 16 น่าจะพรุ่งนี้เริ่มเดินทางกลับ ทุกคนพรุ่งนี้ก็มีงานวันไหลนะ ที่ เขตดอนหัวฬ่อนะเทศบาลดอนหัวฬ่อก็จัดนะ เดี๋ยวพาไปดูดีกว่านะว่าบรรยากาศเนี่ยเขาจัด ไปดูสถานที่ว่าเขาจัดเป็นอย่างไรบ้างนะเดี๋ยวพาทุกคนไปดูกันนะวันนี้
Okay.
งานใหญ่อยู่นะ งานไหลดอนหัวฬ่อฮะ วันนี้ก็น่าจะไหลพานทองว่า <laughs> มีหรือเปล่าไหลพานทองหรือว่าไหลพนัสผมก็จำไม่ได้นะไหลพนัส14หรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ว่า16 เมษายน 2568เนี่ยไหลดอนหัวฬ่อฮะ ปีนี้น่าจะอลังการแน่นอนนะ โอ้โหบรรยากาศทุกคน <laughs> เงียบกริบเลยอะ อ๋อมีรถมาแล้ว1คัน น้องซ่าก็สงกรานต์ก็หยุดยาวฮะ วันนี้เนี่ยเพิ่งได้ขับเนี่ยเพิ่งได้ขี่ เฮ้ยก็ทำอะไรกันเนี่ย หาผักขยงขยงหาผักขยง โอ้ต้นหญ้าเขียวมากอะปีนี้ ฝนดีฮะชลบุรี เมื่อคืนก็ตกป้อแปะป้อแปะ ตกพอให้ได้เย็นหน่อยแต่ว่าไม่ได้น้ำหรอกตกแบบนี้ โอเค โอ้โหเงียบกริบเลยฮะ <laughs> ไปไหนกันหมดเนาะ ก็กลับบ้านกันดีเนาะ มันลืมไป 7:26 น.กับอุณหภูมิเช้านี้ที่ 27 องศา โอ้ถ้าชลบุรีไม่มีนิคมเนี่ย ผมว่ามันก็เหมือน จังหวัดทั่วไปเนาะคือเงียบกริบเลยฮะ เนี่ยบรรยากาศก็จะแบบนี้เลย ปกติตรงนี้ต้องคึกคักนะ โอเค อัปเดตไม้กั้นรถไฟฮะก็เอาอีกแล้วทุกคนเอาอีกแล้วไม้กั้นรถไฟพังอีกแล้วฮะ นะทางด้านขวามือฮะฝั่งนู้นนะฝั่งขวามือเห็นไหมงออีกแล้ว ผมว่าแล้ว มันอยู่ได้ไม่ถึงเดือนนะ เนี่ยพวกฝาไม้กั้นเยอะฮะ <laughs> งอเลย โอ้น้ำมันเหลือ2 ขีดนี่ โอ้ยลืมมองทุกคน ใกล้จะได้เวลาเติมอีกแล้วนะเนี่ย เทศบาลดอนหัวฬ่อวันไหล 16 เมษายน 2568 พาดูบรรยากาศนะดูสถานที่จัดงานฮะ ผมก็ยังไม่เคยมานะ ว่าเขาจัดงานแบบไหนเนาะมีอะไรให้เล่นบ้างฮะ เดี๋ยวรอดูฮะตรงนี้เราก็ต้องแอบคุณตำรวจก่อนนะ บรรยากาศวันนี้เงียบกริบเลยฮะ นี่แหละถ้าชลบุรีไม่มีนิคมก็บรรยากาศก็จะแบบนี้แหละ รถโล่งๆนะสบายๆ ปกติก็จะคึกคักนะเวลานี้ถ้าเวลาทำงานนะ 7:28 นี่โอ้โหน่าจะวุ่นวายน่าดูจุดนี้ รถนี่จะจอดติดกันเป็นแถว โอ้ข้างหน้านี่น้องมังกี้ฮะ ใส่ตะกร้าหลังด้วย โอ้จัดเต็มเหมือนกันนะเนี่ย ของแต่งเยอะ โชคหลังฮะ โอเคไป น่าจะชุดแบบนี้น่าจะช่างนะ ช่างก็ไม่ได้หยุดเหมือนชาวบ้านเขาแล้ว ช่างทุกโรงงานนะต้องไปทำโอทุกคน เพราะว่า ต้องดูแลเครื่องจักรนะ ก็จะได้หยุดหลังชาวบ้านเขานะเป็นช่างก็แบบนี้ละใครที่ เมื่อกี้อะไรเนี่ยโอ้โดดเลยนะเมื่อกี้ แน่ๆก็เริ่มขึงเชือกแล้ว น่าจะจับโอ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยสองลูกแล้ว ผมก็ไม่ได้สังเกตนะลูกระนาดเหรอ โอ้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เทศบาลเมืองดอนหัวฬ่อฮะ ไหนไหนไหนมีอะไรให้น่าตื่นเต้นบ้าง งานจะเริ่มจากจุดไหนเนี่ยโอ้นั่นไงทุกคนเจอแล้ว โอ้ป้ายอลังการใช้ได้เลยเนี่ย โอ้โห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  อัปเดตโครงการวางท่อก็ใกล้จะเสร็จแล้วมีการเคลียร์พื้นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ลาดปูนนะเนี่ย ก็โอเคอะรถก็วิ่งได้อยู่นะเนี่ย เคลียร์พื้นที่แล้ว เหมือนเจ้าหน้าที่จะเอาดินมาถมนะแต่ว่ามันมีท่อระบายน้ำที่ยังไม่เสร็จนะทุกคนนะ น่าจะเพื่อที่จะให้ทุกคนได้มาเล่นน้ำเนี่ยวันไหลอะเทศบาลดอนหัวฬ่ออะโอ้โหเข้าสู่ซุ้มแล้วนี่ฮะมีแสงสีเสียงจัดเต็มอะ โอ้โหโอ้โหโอ้ยกลางคืนน่าจะสวยเนี่ย เดี๋ยวกลางคืนพาไปดูอีกรอบหนึ่งนะ นี่ฮะจุดที่ก่อสร้างก็ยังไม่เสร็จนะทุกคนนะ คนที่มาเล่นก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งอะ เจ้าหน้าที่ก็จะมีเอา เชือกนะมาขึงไว้แบบนี้ เนี่ย โอ้เขา เอาหินมาปิดไว้ทุกคน น่าจะมีพวกอะไรกั้นไว้นะ กั้นไม่ให้หินร่วงเข้าไปใน ท่อระบายน้ำแล้วก็ เอาดินถมอีกทีฮะนี่ ฮะบรรยากาศนะเฉพาะฝั่งซ้ายมือนะฝั่งขวามือก็ไม่มีปัญหาอะไรฮะ โอ้ มีอะไรให้ดูอีกเนี่ย โอ้ ปกติจุดนี้ก็จะติดยาวอยู่แล้วฮะ มีป้ายบอกเส้นทางลัดนะ <laughs> ใครที่จะมาเส้นทางนี้ก็ต้องทำใจนะในวันพรุ่งนี้ 16 เมษายน 2568 จะมีงานวันไหลที่เทศบาลดอนหัวฬ่อนะ วันนี้ผมก็พาทุกคนมาชมบรรยากาศนะก่อนที่จะเริ่มงานในวันพรุ่งนี้ โอ้ ตรงนี้มีเวทีด้วยทุกคน ขวามือขวามือ โอ้อันนี้เป็นตลาดทุกคนเป็นตลาดไม่ใช่ อัปเดตเส้นทางก็ใกล้จะเสร็จแล้วเนี่ยฝาท่อมาแล้ว รอแค่ ทำเสร็จก็น่าจะมีการลาดปูนเพิ่มความสูงขึ้นอีกนะ การก่อสร้างก็ หยุดช่วงสงกรานต์นะทุกคน ไม่ได้มีการก่อสร้างนะ คนงานก็ได้หยุดเหมือนกันนะอุ้ยตรงนี้ทำไมคนเยอะจังเนี่ย เขามาทำโอกันเหรอ เนี่ยขึงถึงนี่เลยนะ น่าจะตั้งแต่ตรงวัดนะมาถึงสี่แยกเนี่ย ก็ยังคึกคักอยู่นะสำหรับคนที่ทำโอทีฮะ ช่วงกอบโกยฮะ โอที5แรงแล้วทุกคนนะวันหยุดนะ วันหนึ่งก็ โอ้ 3-4 พันด้วยแหละใครเงินเดือนเยอะนะ เกือบครึ่งหมื่นนะโอ้น้ำท่วมนะตอนนี้ เดี๋ยวจะพาตรงไปอีกนิดหนึ่งนะ ผมว่าน่าจะเล่นได้แค่ถึงจุดนี้นะ ถึงสี่แยกเนี่ย ตรงนี้เขาเรียกว่าสี่แยกอะไรเนี่ย เดี๋ยวพาชมทางด้านขวามือบ้างนะ เดี๋ยวไปกลับรถข้างหน้าว่าข้างหน้าเนี่ยเขามีให้เล่นไหม อัปเดตเส้นทางอีกนิดหนึ่งอะ กลางคืนน่าจะสวยอะเดี๋ยวถ้ามี เวลานะผมจะพาทุกคนมาดูอีกรอบหนึ่งนะช่วงกลางคืน น่าจะมีแสงสีเสียงแบบว่าอลังการน่าดูอะเพราะเมื่อกี้ก็เห็นไฟอยู่หลายจุดเหมือนกันนะ ตรงบริเวณซุ้มทางเข้าอะตรงบริเวณวัดดอนนะ ฝั่งนี้น่าจะไม่มีอะไรนะ ฝั่งนี้น่าจะไม่มีอะไรทุกคนโล่งๆเลย เดี๋ยวผมจะกลับรถนะ น่าจะเล่นถึงแค่สี่แยกเนี่ย เริ่มจากสี่แยกไปเนาะคนที่ เล่นก็ต้องมากลับรถตรงนี้แล้วฮะกลับรถแล้วก็วนกลับไปอีกนะ หรือไม่ก็ตรงไปฮะตรงไป แล้วก็วนมาฝั่งนี้ แล้วก็เข้าขับรถเล่นต่อ ประมาณนี้แหละ อ่ะเดี๋ยวพาชมบรรยากาศทางด้านซ้ายมือบ้างฮะ เมื่อกี้ชมทางด้านขวาไปแล้วนะ อ่ะไฟยังไม่เขียวเลย <laughs> อ่ะไป ถนนก็เริ่มลาดใหม่แล้วเนี่ยลาดยางใหม่แล้วจุดที่อัปเดตโอ้ เช้านี้ก็เจอตัวหล่อ <laughs> ก็เป็นพาทุกคนมาชมบรรยากาศนะ เจอรถหล่อไม่ได้นะผมต้องมองก่อนนะ จุ๋มโอ้มีเนินด้วยทุกคน เมื่อคืนฝนตกทุกคน น้ำยังขังอยู่เลย จุดไฮไลท์ก็น่าจะอยู่ที่ตรงบริเวณซุ้มทางเข้าเลยเนาะโอ้ยเนินอีกแล้ว ซุ้มทางเข้าก็จะมีการจัดตกแต่งนะเป็นซุ้มทางเข้า เทศบาลดอนหัวฬ่อนะยินดีต้อนรับสู่เทศบาลดอนหัวฬ่อ สวยงามก็สวยงาม พรุ่งนี้บรรยากาศก็จะเปลี่ยนไปนะจุดเนี้ย วันนี้ก็ <laughs> พาชมบรรยากาศก่อนที่บรรยากาศนี้จะไม่ได้เห็นอีก พรุ่งนี้น่าจะวุ่นวายฮะ เนี่ยซุ้มก็มีแค่จุดนี้นะจุดตรงบริเวณป้ายเนี่ยชลบุรีพนัสนิคม อ๋อทุกคนก็มีเวทีด้วยเมื่อกี้ผมไม่ได้มองนะฝั่งขวามือเห็นไหม ตรงบริเวณวัดทุกคน เนี่ยเวทีอยู่อลังการใช้ได้เลยเนี่ย โอ้โหโอ้โห โอ้ มีน้ำไหมเนี่ยเหมือนจะมีสปริงเกอร์อยู่ข้างบนนะ ใช่ใช่ใช่ทุกคนมีสปริงเกอร์ด้วยนะอ้าวเข้ามาเนี่ยก็เหมือนเข้ามาในซุ้มนะ วันไหลดอนหัวฬ่อ ก็จะเริ่มตั้งแต่วัดดอนนะทุกคนนะวัดดอนหรือเปล่าไม่แน่ใจ <laughs> ไปจนถึงนู่นเลยฮะตรงบริเวณสี่แยกนะใครที่อยู่เขตดอนหัวฬ่อก็น่าจะรู้ดีนะ เส้นทางก็ทางเจ้าหน้าที่ก็มีการเอาดินมากลบนะตรงบริเวณที่วางท่อระบายน้ำนะ ดูเรียบร้อยเรียบร้อย ตรงบริเวณที่ยังไม่เรียบร้อยก็จะมีการเอาเชือกมาขึงไว้ฮะ อ่ะวันนี้ก็พาทุกคนมาอัปเดตนะสำหรับเทศกาลวันไหลดอนหัวฬ่อที่จะมีในวันที่ 16 เมษายน 2568 นะ วันที่ผมมาถ่ายวันนี้ก็คือวันที่ 15 เมษายน 2568 พรุ่งนี้ มันแน่นอนนะสำหรับคนที่อยากมาเล่นก็ เชิญได้นะเชิญได้ ผมก็น่าจะไม่ได้มาแล้ว <laughs> ผมไม่เคยชอบสักเท่าไหร่ อ่ะบรรยากาศก็จะประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ